เขียนบทความ เป็น งานเขียนประเภทหนึ่ง ในทางวิชาการต้องให้คำจำกัดความให้ได้ที่ได้รับความนิยมและอิทธิพลในการชี้นำสูงมากบทความนี้ชี้นำสูง บทความบางบทเวลาเขียนออกไปตีพิมพ์หนังสือพิมพ์เนี่ยทำให้บ้านแตกสาแหลกขาดได้ มีผลกระทบทันทีคนเขียนอาจไม่มีแผ่นดินอยู่ก็ได้ บทความบทเดียวไม่ใช่ธรรมดา หมายถึงบางบทความนะ มันอาจมีผลกระทบต่อสังคมมีผลกระทบต่อความมั่นคง ทั้งของสังคมของประเทศและของผู้เขียนเอง ขนาดนั้น แต่ทีนี้บทความไหนล่ะมันจะมีอิทธิพลในขนาดนั้นก็ต้องไปดูในรายละเอียด ไปดูในสถานการณ์ไปดูในวิธีคิดและการแสดงความคิดของเขาปัจจุบันเนี่ยมีการเขียนบทความและตีพิมพ์เผยแพร่ในหนังสือพิมพ์รายวันนิตยสารวารสารและอินเทอร์เน็ต มีมากมายก่ายกองเลย หนังสือพิมพ์รายวันบางฉบับเขามีบทความอย่างน้อย3บทความหรือ1บทความแต่บางฉบับไม่มีก็แล้วแต่เขาเราสามารถหาดูได้เยอะแยะเลย เราได้ชื่อว่าเป็นปัญญาชนรุ่นใหม่ก็อย่างน้อยควรจะอ่านบทความบ้าง และ ควรจะฝึกเขียนบทความบ้าง ทีนี้บทความนั้นมันคืออะไร เดี๋ยววันนี้จะให้ความรู้ป่ะ บทความคือความเรียงประเภทหนึ่ง นะมันก็อยู่อย่างเงี้ยอันนี้เป็นความหมายในทางวิชาการ เวลาเธอไปสอบเวลาเนี่ยเวลาเขาถามเธอต้องตอบให้ได้สไลด์ต่อไปครับ บทความคือความเรียงประเภทหนึ่งที่เขียนเพื่อเสนอความรู้ ประการที่หนึ่งเนี่ยเสนอความรู้ ความคิด แต่ใจความสำคัญจริงๆบทความเนี่ย คือเป็นการแสดงความคิดหรือเสนอความคิด ในการแสดงความคิดหรือเสนอความคิดนั้นต้องมีความรู้ประกอบการแสดงความคิด อย่าให้หนีจากเอกภาพนี้ เป้าหมายหลักของการเขียนบทความคือการแสดงความคิด การแสดงความคิดต้องแสดงความคิดอย่างมีความรู้ นี่คือวิธีการของครูณรงค์ฤทธิ์ ฟังให้ดีนะ การเขียนบทความเนี่ยเป้าหมายหลักการใหญ่ ประการเดียวเท่านั้นแหละครับ แสดงความคิดเสนอความคิด แต่มันขยายความว่าเป็นการแสดงความคิดหรือเสนอความคิดอย่างผู้รู้ หรืออย่างมีความรู้ แล้วก็ขยายต่อไปอีกใช้ภาษาให้ดีมีความหมาย แล้วก็มีข้อมูลที่จะก็ว่ากันไปและสำคัญที่สุดมีจรรยาบรรณในการแสดงความคิด อย่าไปเอาความคิดของเราเป็นใหญ่ สังคมไทยเราเกิดการแตกแยกทางความคิด เพราะแต่ละคนมันนึกว่าตนเองเป็นพระเอกและถูกต้อง แท้ที่จริงฮะไม่ใช่ ไม่ใช่ ครูณรงค์เล็กก็ฝากพวกเธอซึ่งเป็นลูกศิษย์รุ่นหลังเนี่ย ขอให้ประเทศไทยเนี่ยอยู่ในกำมือของพวกเธอต่อไปในอนาคตแต่เป็นกำมือที่มีคุณภาพ อย่าทำลายประเทศชาติของเราครูเขาฝากหน่อย ถ้าภาษาของครูณรงค์เล็กก็คืออย่าสดิ้งให้มากคำว่าสดิ้งเนี่ยหมายว่าทำลายประเทศชาติด้วยความคิด ฝากไว้หน่อย สไลด์ต่อไป การเขียนบทความเนี่ย ต้องเสนอเรื่องราวจากข้อเท็จจริงไอ้ข้อเท็จจริงก็คือความรู้อะ ถ้าเธอไม่มีความรู้มันจะได้ข้อเท็จจริงมายังไงหนีไม่พ้นแล้วครับ นักวิชาการบางคนอาจจะมาเถียงอย่าเถียงเลยนักวิชาการ หรือข่าวประจำวัน เหตุการณ์ประจำวันอะไรทั้งนั้นที่มันทันสมัยทันต่อเหตุการณ์ สอดแทรกข้อเสนอเชิงวิชาการและความคิดเห็น เชิงสร้างสรรค์ของครูณรงค์ฤทธิ์ชอบคำว่าสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเชิงวิชาการเชิงวิจารณ์เชิงวิเคราะห์อะไรก็แล้วแต่ เป้าหมายสุดท้ายคือต้องสร้างสรรค์ด้วย อย่าเขียนบทความเพื่อ ทำลาย ความสามัคคี อย่าเขียนบทความเพื่อ สร้างแรงจูงใจให้คนทะเลาะกัน ไม่มีประโยชน์ เป้าหมายที่แท้จริงคือสร้างสรรค์ สร้างสรรค์ครับนักเรียน ครูณรงค์ฤทธิ์ขอฝากหน่อย ความคือ สมัยใหม่เนี่ยเขาตั้งชื่อให้มันน่าสนใจหน่อย มันเป็นการแสดงความคิดโดยมีความรู้เป็นข้อมูลเป็นฐานนะแต่ว่าการเขียนบทความจะให้น่าอ่าน สร้างกระแสความสนใจฮะมันต้องใช้ลีลาการเขียน ลีลาการเขียนของครูณรงค์ฤทธิ์เนี่ยมันหมายความว่า มันหมายถึงการนำเสนอและการใช้ภาษา เอาเข้ามา ทำอย่างไรล่ะภาษาในบทความของเรา จะน่าอ่าน มันต้องมีกลยุทธ์ การจะเสนอความคิดใดๆออกไป ถ้าใช้ภาษาสุภาพสุภาพเนี่ย มันไม่เป็นลีลาการเขียนเนี่ยมันทำให้คนไม่ค่อยนิยมอ่าน ก็เหมือนการสร้างหนังอะ ถ้าสร้างแบบจืดๆชืดๆคนเขาก็ไม่ดู มันก็ต้องมีการปรุงรสซะหน่อย แต่อย่าปรุงจนกระทั่งว่าความรู้และข้อเท็จจริงมันเสียไป อย่าปรุงจนกระทั่งมันเสียไป ภาษาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก ความคิดจะดียังไงก็ตามถ้าตัวถ่ายทอดความคิดคือภาษาไม่สร้างสรรค์ นะ ตัวถ่ายทอดความคิดคืออะไรภาษาครับ ภาษาตัวนี้ อย่าลืมขอใช้ไว้บอร์ดหน่อย ภาษาเนี่ยอะไรเป็นตัวถ่ายทอด อะไรความคิด ความคิดเธอก็ดึงมาสิ เช่น เชิงวิชาการ อันนี้สุภาพสุภาพ เชิงวิเคราะห์ เธอวิเคราะห์เรื่องอะไร เชิงวิจารณ์ เยอะแยะเลย ใส่คำว่าเยอะแยะเข้าไป มันเยอะแยะ ไม่ว่าจะเยอะแยะยังไงเป้าหมาย เป้าหมายของการแสดงความคิดนะฮะ คงไม่มีใครไปว่าเธอแม้แต่พระอิศวรก็ห้ามเธอไม่ได้ แต่ครูก็ขอเน้นว่าขอให้ สร้างสรรค์ฮะ อย่าใช้คำว่ามีอุดมการณ์ในการแสดงความคิดอันนี้ทำลายเพราะอุดมการณ์มันมีสองอย่าง ในความหมายอุดมการณ์นะบางคนว่าโอ้ยฉันมีอุดมการณ์ในการแสดงความคิดนี่พังเลย พังไม่เป็นท่าเลยเพราะอุดมการณ์เนี่ยมันมี สร้างสรรค์ ไม่สร้างสรรค์ ฮะ หรือพูดง่ายว่าไอเนี่ยคือทำลายเนี่ย อุดมการณ์บางอย่างมันเป็นอุดมการณ์ในการทำลาย แต่ของครูณรงค์ฤทธิ์เอาเป้าหมายเดียวคือสร้างสรรค์ แสดงความคิดเป้าหมายเดียวคือสร้างสรรค์ อย่าไปบอกว่า นักเขียนที่ไม่ค่อยเข้าใจที่มันมีปัญหาอยู่ ฉันเป็นนักเขียนที่มีอุดมการณ์พอพูดถึงอุดมการณ์อุดมการณ์ที่สร้างสรรค์และไม่สร้างสรรค์ ถ้าพูดอย่างนี้เธอก็อาจจะยังไม่เข้าใจเธอก็อาจจะเถียงครูณรงค์ฤทธิ์ฉอดอย่าเถียง อุดมคติเนี่ยก็มีมากกว่าหนึ่งเสมอ อุดมคติในทางสร้างสรรค์และอุดมคติในทางทำลาย แต่ว่านักพูดบางคนเขาก็เถียงอุดมคติมันต้องดีไม่จริงอ่ะ เพราะว่าบางสิ่งเราก็มีอุดมคติในทางทำลาย บางทีเขาก็สร้างสรรค์บางทีก็เป็นบวกบางทีก็เป็นลบแต่ถ้าสร้างสรรค์เนี่ยลุยลูกเดียวคือมีคุณภาพเนี่ย สไลด์ต่อไปครับ ก่อนที่จะไปเขียนบทความได้เนี่ยวันนี้ให้ข้อเท็จจริงไปก่อน การจะเขียนบทความเนี่ยนะฮะ เธอต้องคำนึงถึงสิ่งดังต่อไปนั้น เป็นจริง น่าเชื่อถือด้วยครับ ต้องคิดเสมอว่าเวลาเราเขียนบทความเวลาคนอื่นเขาไปมาอ่านบทความเราต้องได้ประโยชน์ในทางสร้างสรรค์อย่าให้มันเสียเวลา ทันสมัยด้วย เรื่องราวที่เรานำมาเขียนให้มันทันสมัยสอดคล้องกับสถานการณ์ จะให้คนเขาอ่านมันต้องเป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่ว่า เธอจะไปรู้ได้ยังไงว่าเรื่องที่น่าสนใจ ก็ต้องศึกษาสถานการณ์อะไรล่ะเป็นความน่าสนใจของสังคมในขณะนั้น แต่ว่าความน่าสนใจบางอย่างมันก็เป็นปรากฏการณ์เท่านั้นเอง ปรากฏการณ์มันเกิดขึ้นชั่วครู่ชั่วคราวมันก็หายไป แต่ไม่เป็นไร นักเขียนบทความทั้งหลายแหละเขาก็ต้องดูสถานการณ์ดูบรรยากาศดูอะไรรอบๆแต่อย่าลืมขอฝาก และขอเน้นเลยลูกศิษย์ครูณรงค์ฤทธิ์ทั่วประเทศ เวลาเขียนบทความเป็นการเขียนแสดงความคิดถ่ายทอดวิธีคิดของตัว เป้าหมายสำคัญที่สุดคือสร้างสรรค์ อย่าเขียนบทความเพื่อทำลาย อย่าเขียนบทความเพื่อสร้างความแตกแยกและอย่าเขียนบทความเพื่อให้ร้ายป้ายสีสังคมและคนอื่น เพราะสิ่งเหล่านั้นมันจะกลับมาทำลายตนเอง อย่าไปใช้คำว่าฉันเขียนเพราะฉันอยากเขียน แต่จงใช้คำว่าฉันเขียนเพราะ ฉันสร้างสรรค์ ต้องมีจรรยาบรรณตรงนี้ ถึงจะเป็นสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนักเขียนได้ขึ้นสไลด์ต่อไปครับ ส่วนสำคัญที่สุดของบทความอยู่ที่ความคิดเธอจำไว้จนหัวงอกเลยเนี่ย ครูณรงค์ฤทธิ์เน้นมากเลยเวลาสอนเรื่องนี้จะไม่สอนเหมือนชาวบ้านเขาอะ พอลูกศิษย์ครูณรงค์ฤทธิ์ต้องตอบประมาณเสียงเดียวว่าส่วนสำคัญของบทความสำคัญที่สุดคืออะไรความคิด ตอบเป็นเสียงเดียวกันไปจนถึงชาติหน้า ต้องคำนึงว่าผู้อ่านต้องการทราบความคิดเห็นข้อเสนอแนะตลอดทั้งที่ ไอ้ความสนใจเรื่องนั้นอ่ะ มันหล่นไป ข้อเสนอแนะตลอดทั้ง ความรู้เรื่อง นั้นๆอย่างไรนะอ๋อข้อความตรงนี้ มันวุ่นวายตัดออกไปฮะตลอดทั้งความรู้ เรื่องนั้นๆอย่างไร อ้าว แล้วตัดให้หน่อยตลอดทั้งความรู้คำว่าที่นั้นตัดออกตลอดทั้งความรู้ ตัดที่ออกตลอดทั้งความแล้วก็ใส่รู้เข้ามาเรื่องนั้นๆอย่างไรขอโทษนะฮะ ภาษามันสับกระสน บทความนี่เขาเน้นอะไรอ่ะสไลด์ต่อไปบอกจึ๊กเลย บทความจึงเน้นเนื้อหาและความคิดมากกว่าภาษาถึงจะใช้ลีลาในการเขียนอย่างไรก็เน้นความคิด และเนื้อหาของความคิด สไลด์ต่อไปครับ นะ ส่วนที่เขาเน้นคือเนื้อหาและความคิด ไม่ได้ไปเน้นที่ภาษานะ ภาษาเป็นแต่เครื่องมือถ่ายทอดความคิด ความคิดจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่เนื้อหาของเรื่องราวที่ถ่ายทอด ออกมาเป็นบทความ นักเรียนอย่าสับสนนะฮะ ไม่งั้นเธอก็เป็นนักเขียนบทความไม่ได้ ต้องไม่ละเลยการใช้ภาษาภาษาเนี่ยเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง ถ้าภาษาดี ภาษาเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอ่ะมันก็จะทำให้คนมาสนใจงานเขียนของเรา อย่างอาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชอย่างเงี้ยภาษาเป็นเอกลักษณ์ของตัวท่านเอง หรือเจ้าพระยาพระคลังหน ที่แปลเรื่องสามก๊กออกมาเนี่ยเราอ่านเมื่อไหร่โอ้โห ภาษาก็ดีนั่นแหละเขาเรียกว่า ท่วงทำนองการใช้ภาษาหรือลีลาการใช้ภาษาหรือเอกลักษณ์ของภาษา หรือเธอไปอ่านเรื่องผู้ชนะสิบทิศของยาขอบ ไปอ่านเถอะ นั่นแหละภาษาเฉพาะตัวเอกลักษณ์การใช้ภาษา แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าภาษาเป็นจุดเด่นมากนะ เนื้อหาแนวความคิดหรือความสนุกสนานเพลิดเพลินในเรื่องนั้นเป็นใจความสำคัญเป็นจุดใหญ่ไม่ได้หมายความว่าภาษา แต่ว่าภาษาเป็นตัวนำเราไปสู่ความคิด และเนื้อหาของ เรื่อง นั้นๆ ภาษาที่ใช้ในการเขียนต้องเหมาะสมกับเนื้อหาและความคิด พูดง่ายๆภาษาสุภาพ อย่าใช้ภาษาอิมลึกกึกกัก